สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Your Comment ครับ วันนี้ Your Comment จะมาเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่นะครับสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่เนี่ยเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงคมนาคมของไทยและกระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งและการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นได้ร่วมลงนามกันในบันทึกความร่วมมือการพัฒนาระบบรางระหว่างประเทศไทยญี่ปุ่นณกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นโดยให้ทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยศึกษาความเหมาะสมของโครงการนะครับและล่าสุดทางการญี่ปุ่นเขาก็ได้เสนอผลการศึกษาของโครงการนี้ให้กับกระทรวงคมนาคมของไทยแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องรอว่ากระทรวงคมนาคมของไทยเห็นชอบกับการผลการศึกษานี้ไหมถ้าเห็นชอบก็เสนอคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อพิจารณาต่อไปหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็สามารถดำเนินการได้ทันที โดยผลการศึกษานี้ระบบรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพเชียงใหม่ใช้รถไฟ Shinkansen เหมือนญี่ปุ่นนะครับมูลค่าการก่อสร้างก็ประมาณ 260,000 ล้านบาท 260,000 ล้านบาทนี้ก็เป็นงบประมาณการก่อสร้างในเฟสแรก จากกรุงเทพไปพิษณุโลกนะครับไม่ใช่ทั้งโครงการนะ เขาจะสร้างเป็น2เฟสนะเฟสแรกกรุงเทพไปพิษณุโลก 260,000 ล้านบาทแล้วก็เฟสที่2จากพิษณุโลกไปเชียงใหม่นะครับโดยเฟสแรกกรุงเทพพิษณุโลกเนี่ยระยะทาง380กิโลเมตรส่วนเฟสที่2ระยะทางจากพิษณุโลกไปเชียงใหม่ระยะทาง288กิโลเมตรส่วนค่าโดยสารเขาจะคิดราคา80บาทบวก 1.8 บาทต่อกิโลเมตรนะครับ ราคาตั๋วจากกรุงเทพไปพิษณุโลกก็ราคาประมาณ764บาทครับรถไฟ Shinkansen ความเร็วสูงสุดก็300กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทาง688กิโลเมตรมีสถานีทั้งหมด12สถานีนะครับจากกรุงเทพจนถึงเชียงใหม่นะมาดูว่าสถานี12สถานีเนี้ยผ่านบ้านใครมั่ง บ้านใครจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงนะก็มีสถานีที่1ครับสถานีบางซื่อ สถานีดอนเมือง อยุธยาลพบุรีนครสวรรค์พิจิตร พิษณุโลกสุโขทัยศรีสัชนาลัยลำปางลำพูนและสุดท้ายสถานีเชียงใหม่ โดยโครงการนี้เป็นการก่อสร้างจะใช้บริษัทไทยในการก่อสร้างใช้ระบบรางจากประเทศญี่ปุ่นและรถไฟ Shinkansen ของบริษัท JR Corporation ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเบื้องต้นโครงการนี้ถูกบรรจุอยู่ในแผนระยะกลางนะครับปี 2568 ถึง 2572 ของแผนแม่บทการพัฒนาระบบรางของประเทศไทย ถ้าใครเคยไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือญี่ปุ่นนะแล้วเคยนั่งรถไฟความเร็วสูงนะจะเป็นแบบอะไรที่แบบโอ้ยดีใจมากเลยประเทศไทยจะได้มีรถไฟความเร็วสูงวิ่งละ แถมเป็น Shinkansen ของญี่ปุ่นด้วยวิ่งเร็วมากนะครับใครเคยไปก็จะรู้สะดวกสบาย ดีใจประเทศไทยจะได้นั่งรถไฟ Shinkansen ละ เคยไปนั่งแต่ญี่ปุ่นกับยุโรปมาดูที่ไทยเราก็มีเหมือนกันที่นี้ไม่น้อยหน้าประเทศอื่นละสำหรับข่าวนี้แอดมินก็เอาข่าวมาจาก Daily News Online นะครับ แล้วก็มีเพจ อาเซียน Urbanist เขาก็มาโพสต์ในเพจของเขา แล้วก็มีชาวอาเซียนมาคอมเมนต์กันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะมาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกัน ว่าจะรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้ครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกเป็นของชาวอินโดนีเซียนะครับ เพื่อนบ้านของเราเอง อินโดนีเซียเขาก็บอกว่า โอ้โห ไทยแลนด์ พวกคุณไม่ได้ร่วมมือกับจีนเหรอ งงมากเลยเนี่ย <laughs> ลาวเขาก็พึ่งจีนนะ เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูง อินโดนีเซียก็ของจีนเหมือนกัน มีไทยนี่แหละแหวกแนวมาญี่ปุ่นครับ เขาก็เลยงงว่า เฮ้ย คุณไปร่วมมือกับญี่ปุ่นได้ไงเนี่ย งงมาก อินโดก็พูดงี้นะ ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของเวียดนามครับ เวียดนามก็งงเหมือนกัน เขาก็บอกว่า เฮ้ย เป็นไปได้ไง ทำไมญี่ปุ่นทอดทิ้งเรา ทำไมญี่ปุ่นทอดทิ้งเรา ญี่ปุ่นไปคบไทยได้ไงเนี่ย ความคิดเห็นถัดไปอินโดนีเซียเขาก็งงเหมือนกัน เขาก็บอกว่า โอ้โห ไทยได้ของดีมีคุณภาพแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะ ไม่เหมือนเราที่ได้ของจีน <laughs> ไทยกับญี่ปุ่นเขาเป็นพี่น้องกันนะ ไทยกับญี่ปุ่นเขาไม่ทอดทิ้งกันหรอก ของดีก็มาที่ไทยนะ จริงๆแล้วของจีนที่อินโดได้ไปก็คงดีเหมือนกันมั้ง ทุกประเทศก็มีดีของเขาอะแหละ อินโดอย่าน้อยใจเลย ความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวมาเลเซียครับ มาเลเซียเขาบอกว่า ว้าว ประเทศไทยฟังดูดีมาก พวกคุณได้รถไฟจากญี่ปุ่นเหรอเนี่ย ส่วนมาเลเซียของฉันก็หวังว่าจะสร้างเสร็จตามกำหนดในปี 2024 ของเราวิ่งจากเจมัสไปยะโฮบารู ระยะทางแค่ 192 กิโลเมตรเอง ส่วนความเร็วรถนะ แค่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่ใช่รถไฟความเร็วสูงด้วยซ้ำ อิจฉาประเทศไทย 4 คอมเมนต์แรกก็มีแต่อิจฉาประเทศไทย เพราะไทยร่วมมือกับญี่ปุ่น ส่วนมากแถวเนี้ยเขาจะร่วมมือกับจีนในเรื่องเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะครับ มีไทยแหวกแนวไปร่วมมือกับญี่ปุ่น ทุกคนก็ประหลาดใจแล้วก็อิจฉากันหมดเลยอะ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของอินโดนีเซียเกี่ยวกับงบประมาณการก่อสร้างนะครับ เขาก็บอกว่า 260,000 ล้านบาท มากเกินไปแล้ว แต่ก็ยินดีกับประเทศไทยด้วย ประเทศไทยเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ส่วนอินโดเราก็ติดกับดักหนี้จีน แล้วก็มีคนอินโดนีเซียมาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้นะที่เขาบอกว่างบประมาณการก่อสร้าง 260,000 ล้านบาท มันมากเกินไปแล้ว คนนี้เขาก็มาคอมเมนต์บอกว่าผมมั่นใจว่าประเทศไทยทำได้ เพราะประเทศไทยเศรษฐกิจของพวกเขาแข็งแกร่งและมีเสถียรภาพ ความคิดเห็นถัดไปเป็นของชาวอินโดนีเซียเขาก็มีปัญหาเรื่องการเวนคืนที่ดิน เขาก็บอกว่า ฉันไม่สามารถรับประกันโครงการนี้ได้ เพราะว่าการเวนคืนที่ดินมันเป็นอะไรที่ยากมาก คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวอินโดนีเซียครับ ชาวอินโดนีเซียท่านนี้เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วโครงการนี้อาจจะมีปัญหาก็ได้เกี่ยวกับการเวนคืนที่ดิน ถ้าการเวนคืนที่ดินไม่เป็นไปตามแผนหรือว่ามันล่าช้าก็จะล่าช้าออกไปอีกเป็น10 ปี ขนาดอินโดนีเซียซึ่งมีรถไฟความเร็วสูงที่ก่อสร้างระยะทางแค่ 145 กิโลเมตร การก่อสร้างก็ล่าช้า เนื่องจากปัญหาการเวนคืนที่ดินและมีงบประมาณที่บานปลาย ความคิดเห็นถัดไปก็เป็นของฝรั่งนะครับ ฝรั่งเขาก็มา ชมประเทศไทยแล้วก็มีการแขวะประเทศอื่นๆด้วยนะ เขาก็บอกว่าไทยแลนด์เก่งมาก สามารถสร้างรถไฟความเร็วสูงครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เป็นระยะทางที่ไกลมาก ช่างน่ายกย่องเหลือเกิน ไม่เหมือนกับประเทศอื่นที่โอ้อวดเกินจริง ด้วยระยะทางเพียงแค่100 กิโลเมตรเท่านั้น ประเทศไหนอะ100 กิโลเมตร <laughs> อย่าไปว่าเขาเลย เขาก็เริ่มสร้าง ไทยนี้เป็นแค่โครงการยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ พี่ฝรั่ง รอให้สร้างเสร็จก่อนครับ ของไทยเราเป็นแค่ผลการศึกษาของญี่ปุ่น เพิ่งเอามาเสนอกระทรวงคมนาคมนะ ครม.ยังไม่อนุมัติยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ ตอนสร้างจะเอาเงินมาจากไหนอะไรยังไงยังเลย ประเทศอื่นเขามีแล้วก็โอ้โหยินดีกับเขาแต่ไทยเพิ่งเป็นโครงการเอง เพิ่งศึกษาเองแหมพี่ฝรั่งนี้ก็ชมไทยซะเหลือเกิน ความคิดเห็นถัดไปก็ของเวียดนามครับ เวียดนามเขาก็บอกว่า ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีรถไฟความเร็วสูงเลย แต่รถไฟความเร็วสูงเนี่ยมีบริการในลาว อินโดและมาเลเซียแล้ว ประเทศไทยยังไม่มี หลังจากนั้นก็มีเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะเขาก็มาตอบคอมเมนต์เมื่อกี้นะเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ รถไฟความเร็วสูงอ่ะต้องมีความเร็วประมาณ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไป ในประเทศลาวเขาเรียกว่ารถไฟความเร็วปานกลาง มาตรฐานโลกรถไฟความเร็วสูงต้อง250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในลาวในอินโดความเร็วแค่150-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง ก็มีคนไทยแบบไม่รอช้าครับ คนไทยเข้ามาตอบอีกสักหน่อยนึง คนไทยเขาก็บอกว่าใช่แล้วรถไฟความเร็วสูงในภูมิภาคนี้ยังไม่มี อินโดนีเซีย มาเลและลาว ความเร็วรถไฟแค่160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง ยังไม่มีใครวิ่งได้ถึง250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เป็นรถไฟความเร็วสูงจริงๆเลย มีคนไทยคนหนึ่งเขาก็เข้ามาร้องเพลงนะครับ เขาก็บอกว่า มาช้าแต่มานะ <laughs> เพลงอะไรไม่รู้ ของไทยอ่ะมาช้าแต่มานะ แล้วก็มีคนไทยอีกคนหนึ่งเขาก็มาคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่าพวกคุณก็ทราบดีว่ารถไฟความเร็วสูงในลาวและอินโดนีเซียถูกสร้างโดยจีน ขณะที่ไทยของเราสร้างเอง ความคิดเห็นถัดไปเป็นของอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซียเขาก็สงสัยว่าทำไมญี่ปุ่น มาลงทุนรถไฟความเร็วสูงในไทย น่าจะเป็นการที่ญี่ปุ่นเขาผิดหวังที่ตอนแรกเขาจะไปร่วมมือกับอินโดนีเซียเพื่อสร้างรถไฟความเร็วสูงในอินโดนีเซีย แต่ว่ากลายเป็นว่าจีนเอาไปกินซะก่อน ญี่ปุ่นก็เลยต้องมาคานอำนาจกับจีนนะ โดยการมาสร้างรถไฟความเร็วสูงที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปก็เป็นของคนอินโดนีเซียครับ เขาก็บอกว่าฉันไม่สนใจหรอกว่าไทยจะร่วมมือกับญี่ปุ่นหรือว่าร่วมมือกับใคร เพราะสุดท้ายแล้วประเทศแรกในอาเซียนที่มีรถไฟความเร็วสูงก็คืออินโดนีเซีย ปิดท้ายความคิดเห็นด้วยความคิดเห็นของคนไทยครับ คนไทยท่านนี้เขาก็บอกว่า จากนี้ไปอีก 7 ปี ระบบรางทุกระบบของประเทศไทยจะเสร็จสิ้น ประเทศไทยจะเป็นจุดศูนย์กลางของอินโดจีนอย่างแท้จริง ภูมิใจประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ